ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมารีวิว deck พร้อมเล่นของ เนโอเนคต้า เนาะ ถ้าใครได้ดูตามในของ อ่า TikTok ที่ผมลงไปนะครับนะ ก็จะมีว่าพวกผมไปหากันมาจากไหนนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ VGT VTD ศูนย์ เอ้ย VTD สิบสอง นะครับผม เป็นชุดพร้อมเล่นนะครับนะ เนาะ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ มา ตัวของเกรดสามก็จะเป็นสาวน้อยบุปผาแห่งดอกรานังคูรัส อาชาครับผม จะเป็นเกรดสามครับผม auto van rear เมื่อลงสนามจากคอร์ติการ counter blast หนึ่ง call เพนโทเค็นไม่เกินสองใบลงที่ช่อง rear guard และ unit ได้รับ หนึ่งหมื่น จะจบ turn ครับผม unit ตัวนี้นะ ได้รับ หนึ่งหมื่น จนจบ turn แล้วก็แพนโทเค็นเกรดศูนย์นะผม จะมี power ห้าพัน แล้วก็คีย์หนึ่งครับผม ก็คือจะเป็นตัวแบบนะแพนโทเค็นนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้ไม่สามารถใส่ในกองการ์ดได้นะครับ ตัวนี้แพนโทเค็น ก็บอกเลยว่า deck นี้จะมีโทเค็นที่สามารถกลายเป็น vanguard ได้ก็คือตัวนี้นั่นเอง ภูตดอกไม้ของอาชานะครับผม ก็จะคือเหมือนแบบ skill จะเหมือนของอาชาเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู skill ก่อนดีกว่า มามา skill ของตัวเกรดศูนย์นะครับผม ภูตดอกไม้อาชาก็คือ continue rear guard ครับผม อยู่นี้จะมีชื่อการ์ดเหมือนกับ vanguard ของคุณที่มีคำว่าอาชาในชื่อการ์ดครับผม แล้วก็ auto rear guard ช่องสองครับผม จะเป็นเมื่ออยู่นี้โจมตีเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ ที่มีคำว่าอาชาในชื่อการ์ดครับผม ปรับเปลี่ยน power และ critical ของ unit ให้เท่ากับ unit ที่เลือกนั้นจนจบการต่อสู้ครับผมก็คือตัวนี้จะพลังแล้วก็คีเหมือนตัวนี้เลย ถ้าได้ critical ก็จะมี critical เพิ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับผมเพนนะผมก็จะเป็นการนี้ใช้แทนโทเค็นแล้วก็ไม่สามารถใส่ในกองการ์ดได้ครับผม ให้มาประมาณนี้นะสำหรับโทเค็นนะครับนะ ก็เมื่อกี้ auto ใช่ไหมครับผม ต่อไป Active Once per turn ครับผม vanguard retire rear guard คูณสามใบ call token ภูตดอกไม้ของอาชาหนึ่งใบลงที่ช่อง rear guard ครับผม ก็คือใบเมื่อกี้นั่นแหละ ของตัว vanguard ครับผม อาชาเขาให้มาสี่ใบนะครับนะ เกรดสามเนาะ ต่อไปอัศวินผู้งดงามครับผม All Well Continue Van Rear ครับผม ใน turn คุณ ถ้าคุณมี unit ที่ชื่อเหมือนกับ vanguard ของคุณบน rear guard unit นี้บวกหนึ่งหมื่นครับผม ก็คือ deck นี้เนี่ยจะเล่นกับตัวที่ชื่อเหมือนกันค่อนข้างจะเยอะนะครับนะ ก็ถ้าชื่อเหมือนกันก็จะพลังนู่นนี่นั่นเพิ่มไปนะครับนะ เขาให้มาทั้งหมดสี่ใบครับผมสำหรับตัวนี้นะ ครับผม ต่อไปเป็นสาวน้อยแห่งบุปผา เบ่งบานเซล่าครับผม จะเป็นเกรดสองนะครับนะ Continue Rear Guard ถ้าคุณมีชื่อการ์ดเหมือนกับ vanguard ของคุณอยู่บน rear guard อยู่นี้จะไม่ถูก retire จากความสามารถของการ์ดในอยู่นี้ได้รับ ห้าพัน ครับผม แล้วก็ Active Van Rear ครับผมจากคอร์ติการ counter blast หนึ่ง call เพนโทเค็นไม่เกินสองใบลงที่ช่อง rear guard ครับผม นะครับนะก็อย่างที่ว่าไปเมื่อกี้ครับผม ชื่อเหมือน Vanguard ก็ skill นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ต่อไปครับผม Maiden of Boss Fist นะผม auto rear เมื่อนี้โจมตี ถ้าคุณมี unit ห้าใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ power หนึ่งหมื่นจนจบการต่อสู้ครับผม ก็คือมีในสนามครบหกใบตัวนี้ก็เพิ่มพลังไปนะครับนะ มีทั้งให้มาสามใบครับผมตัวนี้ ต่อไปเป็นอุ้ย สาวน้อยแห่งความจริงใจ มาลิสครับผม ตัวนี้เป็นเกรดสองที่เป็นเหมือนว่า ไอ้วานิลาครับผม แต่ว่าจะเป็นชิวหมื่นนะครับนะ intercept ชิวหมื่นครับผมให้มาสี่ใบครับ ต่อไปเป็นสาวน้อยแห่งการแตกหน่อไดแอนนะผม auto van rear เมื่อลงสนามทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ vanguard เกรดสามของคุณหนึ่งใบ ได้รับห้าพันจนจบ turn ครับผม ก็คือ ตัวนี้ลงมาปุ๊บ ถ้าลงมาในช่อง van ก็คือทิ้งการ์ดหนึ่งได้จั่วหนึ่งครับผม แต่ว่าจะไม่มีเกรดสามนะ ถ้าลงมาในช่อง rear ก็คือ ทิ้งการ์ดหนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ vanguard ได้รับห้าพันนะผมประมาณนั้นเนาะให้มาสี่ใบครับผมสำหรับตัวนี้นะ ครับต่อไปเป็น Maiden of Bullets Bullets ครับผม Active Van เอ้ย Active Rear Guard ครับผม Once per turn จะ call ด้วยการ soul blast หนึ่ง call Pain Token ไม่เกินหนึ่งใบลงที่ช่อง rear guard unit นี้ได้รับห้าพันจบ turn ครับผม ให้มาสองใบนะครับนะ ต่อไปเป็นโมโมซุโมะพีชนะครับผม auto rear เมื่ออยู่นี้ boost ถ้าคุณมี unit ห้าใบหรือมากกว่าจะ call ด้วยการ soul blast หนึ่ง unit นี้ได้รับ หนึ่งหมื่นจบ turn ก็เป็นตัวที่ boost แล้วก็พลังเพิ่มครับผม แหมสุดยอดเลยนะตัวนี้ก็เป็น boost ที่ หมื่นแปดพัน นะครับนะ ใส่มาเขาให้มาสี่ครับผมไม่ได้ใส่สิเนาะแล้วก็ต่อไปเป็น อันนี้เมโลเมลอนนะครับผมเป็นพิทักษ์นะ ก็คือสามารถเป็นได้ทั้ง van แล้วก็ rear นะครับผม ก็คือถ้าอยู่ที่ช่อง guard circle เมื่อลงสนามทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ก็คือเป็น พี จี ทั่วไปครับผม แล้วก็ auto van เมื่อลงสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมือนะครับผม ประมาณนั้นเนาะให้มาสามใบครับผม เป็นดอเอ้ยเป็นตัวเกรดหนึ่งพิทักษ์นะครับนะ ต่อไปเป็นสาวน้อยแห่งการรอคอยฤดูใบไม้ผลิโอซูนะครับผม อันนี้เป็นตัวเริ่มนะครับนะ เมื่อถูกไล่ทับจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าครับผม นำ Quick Shield ขึ้นมือครับผม ใส่มาหนึ่งให้เขาเขาให้มาหนึ่งนะครับนะ ต่อไปเป็น critical trigger ผมเขาให้คีย์มาสาม แล้วก็อีกสี่เป็นเจ็ดนะครับนะ draw trigger ห้านะครับนะ อันนี้สี่แล้วก็อันนี้เป็น draw พี จี ครับผม ก็เหมือนตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าเป็นไม่มี skill อะไรนอกจากเป็น พี จี ครับผมก็คือลงมาทิ้งการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ van ไม่โดน damage อะไรเลย แล้วก็เป็นตัว heal trigger ครับผมให้มาสี่นะครับผมก็จะเป็น deck ที่ให้มา cri เจ็ด draw ห้า heal สี่ครับผมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ตัวของโทเค็นที่เขาให้มาเมื่อกี้ที่เรารีวิวไปนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับผมห้าตัว ตัวนี้เป็น vanguard ได้แล้วตัวนี้ก็ call ลงมาครับผม แล้วก็ส่วน force ที่เขาให้มา Imaginary Gift ครับผมก็จะเป็น force สาม force หนึ่ง สาม force สอง สาม ก็จะเป็นหกนะครับนะ ประมาณนี้ผมสำหรับ deck เนโอเนคต้า ผมสาย อาชาเนาะ ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าหลักๆสำหรับผมนะ ผมคิดว่าผมชอบไหมผมชอบนะครับนะ แล้วก็นี่เป็นของเพื่อนผม มันจะมีตัวของออเดอร์ที่เพื่อนผม ไม่ได้ให้มาด้วย น่าจะลืมใส่มาใน deck นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะ แล้วก็จะมีตัวหลังกล่องอีกตัวหนึ่งครับผม เป็นเกรดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูทั้งคู่เลย ส่วนด้านซ้ายจะเป็นออเดอร์ ด้านขวาจะเป็นตัวที่สุ่มด้านหลังกล่องนะครับนะ แล้วก็ในกล่องเขาจะให้ Quick Shield มาด้วยนะครับผม Quick Shield สองหมื่นเป็นสีแดงนะครับนะ ประมาณนี้ผมสำหรับ deck เนโอเนคต้าสายอาชาของเพื่อนผมนะครับนะ ก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมคอมเมนต์และกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้พวกผมเนาะ บ๊ายบายครับผม See you again.